สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายธนกิจเชียนเงินกับรายการมาโชว์สื่อเย้ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้จาเลมจะนำสื่ออะไรมานำเสนอทุกคนได้รับชมกันถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยทะแด นี่นะครับก็เป็นสื่อของจาเลมเองครับ สื่อชิ้นนี้มีชื่อว่าขับรถสะกดคำ สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สื่อชิ้นนี้นะครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากสื่อสองชิ้นด้วยกัน ชิ้นที่หนึ่งก็คือสื่อสอดบัตรคำนั่นเองครับ และสื่อชิ้นที่สองคือสื่อกงล้อสะกดคำนั่นเองนะครับ ก็เลยได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสื่อชิ้นนี้ขึ้นมา และวิธีในการทำก็ไม่ได้ยากมากเลยครับ เพียงแค่เรานะครับทำส่วนของสื่อสอดบัตรคำและนำเอาสื่อกงล้อมาผนวกเข้าด้วยกัน ก็เลยกลายเป็นสื่อชิ้นนี้นั่นเองครับ นอกจากนั้นเราก็สามารถที่ตกแต่งเพิ่มเติมหรือออกแบบนะครับ เพื่อให้สอดคล้องและก็สามารถเด็กๆสามารถที่จะเล่นและก็สนุกสนานกับการอ่านการสะกดคำได้เลยครับ วิธีการใช้งานของสื่อชิ้นนี้นะครับ สื่อชิ้นนี้นะครับก็มีหลายฟังก์ชันในการใช้งานเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดคำแบบแจกลูกแบบง่ายๆ หรือจะเป็นการสะกดคำที่มีพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดเข้ามาเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นการสะกดคำแบบใส่วรรณยุกต์ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละอย่างแต่ละ รูปแบบการสะกดเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่การแจกลูกคำแบบง่ายๆก่อนนะครับ เราสามารถที่จะให้นักเรียนเนี่ยสะกดคำโดยการใช้สระเป็นตัวแกนในการสะกดแล้วก็เปลี่ยนพยัญชนะ ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพยัญชนะตรงนี้นะครับในกรงล้อของเราก็จะเป็นพยัญชนะอักษรกลางนั่นเองครับ โดยที่นี่ครับเราสามารถที่จะนี่บัตรคำที่เป็นสระหน้า สอดลงไปแล้วก็ให้นักเรียนสามารถหรือให้เด็กๆเนี่ยสะกดนะครับ เช่นกโอโกหรือจะเป็นสระหลังนะครับ นี่เราก็สามารถสอด นะครับ หรือจะเป็นสระบน เราก็มีสระบนเสียบไปตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นสระล่างก็ได้ครับ เราก็เสียบสระล่างไป จากนั้นเราก็หมุนกงล้อให้นักเรียนสะกดไปเรื่อยๆ ตามนี้ได้เลยครับ นอกจากสะกดคำแบบง่ายๆแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะสอนให้นักเรียนเนี่ยสะกดเป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายได้อีกด้วยนะครับอย่างเช่นนี้เลยฮะ เราก็นำสระนะครับมาใส่ลงไป จากนั้นเราก็กดนะครับผมผมขอแง่ยกตัวอย่างนี่ครับงองูหรือเมโกงนั่นเอง อ่าจากนั้นเราก็สอนนักเรียนสะกดก อางอกลางกลางแปลว่าอะไรเราก็ให้ความหมายนักเรียนไป นอกจากนั้นเรายังสามารถใส่ฟังก์ชันนี้เลยฮะวรรณยุกต์ลงไป ก อางอกลางกลางไม้โทกลางนั่นเองครับเราก็สามารถที่จะสอนให้เขาผันวรรณยุกต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะนำสื่อชิ้นนี้นะฮะไปสามารถสร้างกิจกรรมออกแบบกิจกรรมในการเรียนการสอนในการอ่านให้กับนักเรียนได้อีกมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการนำเพลงมาร้องเล่นผสมหรือว่าประกอบกับการเล่นสื่อชิ้นนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการออกแบบให้นักเรียนออกมาเล่นเกมกับสื่อชิ้นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเด็กๆมาเล่นจริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยตอนนี้เราก็อยู่กับชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวก่อนครับ
ทามครับ
ชื่อน้องทาน้องทาอยู่ปไหนเอ่ย
สองครับ
ปสองโอเคครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะพาให้น้องมาอ่าน หนังสือกับสื่อนี้กันพร้อมยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านกันดีกว่าครับอันแรกอ่านว่าอะไรเอ่ยเห็นพยัญชนะไหม
ครับ
ตัวอะไรเอ่ย
บอใบไม้
อ่าบอใบไม้เดี๋ยวนี้ภาษาอะไรเอ่ย
สระอา
อ่าอ่านสะกดครับ
บออาบา
อ่าบออาบาแล้วพี่จะหมุน ปั๊บ
ตออาตา
อ่าตาอยู่ไหนชี้ให้ดูหน่อยเดี๋ยวตาอยู่ไหน อ่าต่อไป
ดออาดา
โอเคครับ
จออาจา
แต่ว่าพี่เจมส์จะเพิ่ม
นอ
พยัญชนะอีกตัวหนึ่งนี่ตัวอะไรเอ่ย
นอหนู
นอหนูเป็นตัวสะกดอีกตัวหนึ่งอ่ะลองดูนะ อ่ะจะอ่านว่าอะไรสะกดให้พี่เจมส์ฟัง
จออาจา
จออาจาแล้วเติมหนูไปเป็นจออา
นอจาน
จานโอเคเก่งมากครับ อ่ะ
กออานอการ
เยี่ยม
ออานออา
อันนี้ดูหน่อยสีตัวอะไรเอ่ย
บอใบไม้
อ่า
บออาบาน
เอาใหม่บอ
อา
นอ
นอบาน
บานแล้วถ้าพี่เจมเติมวรรณยุกต์นี่วรรณยุกต์อะไร
ไม้ถูก
ไม้โทอ่าลองสะกดใหม่ทีนะเดี๋ยวพี่เจมใส่ลงไป ปึ๊บ ใส่ลงไปนะอ่ะสะกดอีกทีหนึ่ง เป็น
อ อานอ บานบานไม้โทบ้าน
อ่าบ้านแปลว่าอะไรเอ่ยบ้านแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าที่เราอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่าขอบคุณน้องทามากที่มาเป็นผู้ทดลองสื่อไงวันนี้เป็นไงสนุกไหม
สนุกครับ
อ่าสนุกครับเดี๋ยว bye bye คนดูหน่อยเร็ว bye bye สวัสดีครับขอบคุณมากฮะ
บ๊ายบาย
เย้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอสื่อสร้างสรรค์ในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเย้บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ